เป็นเวลายาวนานนับศตวรรษกับเรื่องราวของนางเงือกน้อยที่อยากขึ้นบก ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ กลายเป็นเรื่องเล่ารุ่นสู่รุ่นที่ถูกนำเสนอในหลายรูปแบบ แบไต๋บัซอินไซต์ขอพาทุกท่านพบกับเรื่องจริงสุดโหด และย้อนอดีตปัจจุบันของ The Little Mermaid จากฉบับนิทานเนื้อหาสุด dark สู่เวอร์ชันนางเงือกน้อยของ Disney และฉบับ live action คนแสดงที่สร้างข้อถกเถียงมากมายตั้งแต่หนังยังไม่ทันเริ่มฉาย นางเงือกแต่เดิมถือว่าเป็นความเชื่อตามนิทานปรัมปราในยุคโบราณ ที่กล่าวถึงอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งปลา ซึ่งเป็นความเชื่อที่แพร่หลายไปทั่วโลก ทั้งตามตำนานความเชื่อของชาวกรีก ยุโรป หรือแม้กระทั่งในเอเชีย เช่นในญี่ปุ่นและในประเทศไทย ก็มีเรื่องราวของนางเงือกด้วยเช่นเดียวกันจนกระทั่งตำนานนางเงือกได้กลายเป็นที่รู้จักในวงศิลปะและวรรณกรรม ในชื่อเรื่อง The Little Mermaid นิทานแฟนตาซีที่ประพันธ์โดย ฮันส์ คริสเตียน แอนเดอร์เซน นักเขียนชาวเดนมาร์กที่เขียนขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก และตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือรวมนิทาน Fairy Tales Told for Children ที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด The Little Mermaid กล่าวถึงเรื่องราวของนางเงือกน้อยหกคน อาศัยอยู่กับพ่อผู้เป็นเจ้าเมืองในอาณาจักรใต้ทะเลลึก เงือกแต่ละคนจะมีอายุห่างกันหนึ่งปี และมีกฎว่าเงือกที่จะขึ้นมาว่ายบนผิวน้ำเพื่อมองเห็นโลกบนบกได้ จะต้องมีอายุ สิบห้า ปี แต่เงือกน้อยคนสุดท้องผู้เลอโฉม ได้พบและช่วยชีวิตเจ้าชายจากเหตุเรืออับปาง ทำให้เธอตกหลุมรักเจ้าชายตั้งแต่แรกพบ จนทำให้เธอขอให้แม่มดทะเลร่ายมนต์เพื่อเปลี่ยนเธอให้มีขาเป็นมนุษย์แต่สิ่งที่ในฉบับนิยายแตกต่างออกไป จากฉบับแอนิเมชันของ Disney อย่างสิ้นเชิงนั่นก็คือ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม และบทสรุปที่แสนจะโหดร้าย ทั้งการยอมถูกตัดลิ้น และการถูกกรีดหางเพื่อเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นมนุษย์ การยอมถูกเจ้าชายพาเข้าวัง อาศัยนอนหน้าห้องนอนของเจ้าชาย ราวกับว่าเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงการเต้นของเงือกน้อยที่เจ็บปวด เหมือนเท้าโดนมีดกรีด เพียงเพื่อต้องการให้เจ้าชายรู้สึกมีความสุข ทั้งที่ตัวเองมีความทุกข์ภายในใจ แต่ก็ไม่สามารถพูดหรือร้องไห้ออกมาได้ แถมตอนท้ายก็จบแบบไม่สมหวัง เพราะเจ้าชายได้แต่งงานกับหญิงอื่น เงือกน้อยได้นำมีดของแม่มดที่เหล่าพี่สาวได้สละเส้นผมไปแลก เพื่อสังหารเจ้าชาย และนำเลือดมาหยดที่ขาจะได้กลับไปเป็นนางเงือกตามเดิมแต่สุดท้ายเงือกน้อยก็ยอมตายกลายเป็นพรายฟอง แต่ด้วยจิตใจอันเสียสละและดีงาม ทำให้ในอีก สามร้อย ปีถัดมา เงือกน้อยได้กลายเป็นวิญญาณลม ที่หากพัดผ่านเด็กดี วิญญาณก็จะได้ไปสวรรค์เร็วขึ้น ตรงกันข้ามหากพัดผ่านเด็กดื้อ วิญญาณจะได้ไปสวรรค์ช้าลง ด้วยเรื่องราวสุด hardcore และตอนจบสุด dark ในแบบฉบับของนิทานเด็กโบราณ ทำให้มีการวิเคราะห์วรรณกรรมในภายหลัง ตามแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป รวมทั้งทฤษฎีที่กล่าวว่าเงือกน้อยอาจเป็นตัวแทนของชีวิต และความรักที่ไม่สมหวังของแอนเดอร์เซนกับชายหนุ่มที่ชื่อเอ็ดวาร์ดคอลลินผู้ปฏิเสธความรักของเขาและหนีไปแต่งงานกับหญิงสาวตามความต้องการของครอบครัวแอนเดอร์เซนจึงใช้นิทานเรื่องนี้เป็นเหมือนจดหมายรักและเป็นสื่อถึงความแปลกแยกจากโลกขาดการยอมรับและถูกกีดกันจากความรักด้วยสถานะทางเพศที่ผิดวิสัยของสังคมของตัวเขาเองผ่านตัวละครเงือกน้อยที่อยากเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโลกด้วยความรักอันแน่วแน่แม้ว่าจะต้องยอมเสียสละมากแค่ไหนก็ตามนิทาน The Little Mermaid ของแอนเดอร์เซนนี่เองที่กลายเป็นต้นทานและแรงบันดาลใจของเรื่องราวเกี่ยวกับนางเงือกที่มีการแตกแขนงออกมาอีกหลายสื่อหลายเวอร์ชันทั้งในรูปแบบของละครเวทีภาพวาดเช่น The Little Mermaid หนังแอนิเมชันที่ฉายในสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แอนเดอร์ลูเซงโดวัตนิงเงียวฮิเมะหนังเงือกน้อยเวอร์ชันอนิเมะที่ผลิตโดยโตเอะแอนิเมชันหนัง live action จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งของสาธารณรัฐเช็กและสหภาพโซเวียตที่นางเงือกจะมีสีผมเขียวอมฟ้าต่างจากต้นฉบับที่มีผมสีทอง
Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun.
แต่แน่นอนว่าคงไม่มีเวอร์ชันไหนที่โด่งดังเทียบเท่ากับฉบับหนังแอนิเมชันของ Disney ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อีกแล้ว ด้วยโปรเจกต์ The Little Mermaid เป็นแผนที่ Walt Disney ต้องการจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคแรกๆของการก่อตั้งบริษัท ซึ่งโดยวิทยาการที่ยังไม่พร้อมในเวลานั้น โดยเฉพาะการวาดภาพใต้น้ำที่ยังทำได้ไม่ดีนักทำให้โปรเจกต์นี้ถูกลืมไปนานจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ลอน เคลเมนส์ และจอห์น มัสเกอร์ ได้นำเสนอโปรเจกต์นี้กับเจฟฟรีย์ แคสเซนเบิร์ก ผู้บริหารของ Disney ในเวลานั้น แต่ก็ถูกปัดตกไป เพราะในเวลานั้น Disney เองกำลังจะสร้างภาคต่อของหนัง rom-com Splash ที่ว่าด้วยเรื่องของความรักของคนกับนางเงือกอยู่พอดี แต่สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็ได้รับไฟเขียวให้สร้าง ซึ่งจุดเด่นของแอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือ การเล่าเรื่องในแบบ musical คล้ายกับการแสดงละครบรอดเวย์ที่ Disney ไม่ได้ทำมานานแล้วทำให้ตัวแอนิเมชันมีความเป็น musical มากที่สุด พร้อมกับการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเงือกน้อย มีการตั้งชื่อใหม่ว่า แอเรียล ที่มีลักษณะโดดเด่นก็คือ ผมยาวสีแดง ตาสีฟ้า หางสีเขียว มีนิสัยร่าเริง สดใส ฉลาด เอาแต่ใจ มีงานอดิเรกก็คือ ชอบสะสมข้าวของของมนุษย์ เนื่องจากมีความหลงใหลในโลกบนบก เป็นเจ้าหญิง Disney ยุคใหม่ที่มีความคิด และทางเลือกชีวิตเป็นของตัวเอง และมีเหล่าสัตว์เป็นเพื่อน ทั้งปลาน้อยฟลาวเดอร์ สกัตเทิล นกนางนวล และเซบาสเตียน เจ้าปูแดงนักแต่งเพลง และยังมีแม่มดทะเลที่ชื่อว่าเออร์ซูล่า ที่ได้แรงบันดาลใจจากดีวายนักแสดง drag queen ชาวอเมริกัน หลังจากที่ The Little Mermaid ภาพยนตร์แอนิเมชันลำดับที่ ยี่สิบแปด ของ Disney เข้าฉาย สามารถสร้างปรากฏการณ์ด้านรายได้ ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ และเข้าชิงรางวัล Oscars สาม รางวัล ชนะ สอง สาขา และประสบความสำเร็จด้านรายได้อย่างสูง จากการฉีกแนวด้วยการผสมความโรแมนติก เข้ากับประเด็นครอบครัว แฝงประเด็นเพศทางเลือกที่กำลังเบ่งบานในยุค แปด แปดสิบ เป็นจุดเริ่มต้นของยุค Disney เรเนซองส์ซึ่งเป็นยุคที่ Disney ทำกำไรจากหนังแอนิเมชันได้เป็นกอบเป็นกำอีกครั้ง หลังการเสียชีวิตของ Walt Disney รวมทั้งเพลงประกอบในหนังก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ทั้งเพลง Part of Your World และ Under the Sea ที่ได้รางวัล Oscars สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รวมทั้งชนะสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ The Little Mermaid ยังถือว่าเป็นแอนิเมชันเรื่องสุดท้าย ที่สร้างขึ้นด้วยวิธีการทำแอนิเมชันแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะฟองอากาศใต้น้ำประมาณ หนึ่ง ล้านฟอง ที่ต้องวาดขึ้นด้วยมือก่อนจะเปลี่ยนผ่านไปสู่การสร้างแอนิเมชันด้วยคอมพิวเตอร์ในเวลาต่อมา ซึ่งซีนสุดท้ายของหนังก็คือฉากที่ทีมงานได้ทดลองสร้างขึ้นด้วยเทคนิคดิจิทัลนั่นเอง จนกระทั่งมีการสร้างภาคต่อออกมาอีก สอง ภาค มีการนำไปผลิตสินค้าและวิดีโอเกม ดัดแปลงเป็นละครบรอดเวย์ นอกจากนี้ยังเคยมีการผลิตในรูปแบบการ์ตูนซีรีส์ สาม ซีซั่นที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อีกด้วย โดยในเวอร์ชั่นที่ฉายทางสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส นี้ นอกจากยังคงยึดตามคาแรคเตอร์เดิมจากในหนังแล้ว ก็ยังมีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่ชื่อว่ากาเบรียล่า นางเงือกผิวดำหูหนวกที่เป็นเพื่อนของแอเรียล และมีปลาหมึกชื่อโอลลี่คอยทำหน้าที่ล่ามภาษามืออยู่ข้างๆ โดยแรงบันดาลใจของกาเบลล่าเกิดจากการที่แพสซี่คาเมรอน ผู้เขียนบทและโปรดิวเซอร์ ได้พบเรื่องราวของเด็กหญิงกาเบลล่าแองเจลีนาบอมมิโน เด็กหญิงวัยสองขวบที่ป่วยเป็นโรคลูคีเมีย ในระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลเด็กในซานดิเอโก เธอชอบดูหนังแอนิเมชัน The Little Mermaid วันละ สามถึงสี่ รอบก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยคาเมรอนได้นำชื่อและภาพถ่ายของเธอ มาสร้างเป็นคาแรคเตอร์นางเงือกผิวดำเพื่ออุทิศให้กับกาเบรียล่าผู้จากไป
I wanted to sing to express my feelings. Happiness, sadness, love.
สามสิบ ปีหลังจากเวอร์ชันต้นฉบับออกฉาย ปี สองพันสิบเก้า Disney ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีการนำ The Little Mermaid มาทำใหม่ในรูปแบบของหนัง Live Action โดยอ้างอิงจากฉบับแอนิเมชันที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของ ซี อี โอ Bob Iger ที่ต้องการนำการ์ตูนคลาสสิกในคลังของ Disney มาดัดแปลง ให้เป็นหนัง Live Action ที่ใช้คนแสดงจริง หรือผสมผสานกับเทคนิค ซี จี ไอ โดยหลังจากมีการเปิดตัวทีมนักแสดงที่จะมาร่วมแสดงและพากย์เสียงในฉบับหนัง ก็เริ่มเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก โดยเฉพาะบทแอเรียลที่ได้ Halle Bailey หนึ่งในศิลปินดูโอโคลอีแอนด์ฮัลลี่ที่โด่งดังมาจากการ cover เพลงบน YouTube มารับบทเป็นนางเงือกน้อย ซึ่งบางส่วนก็มองว่าเห็นด้วย เพราะเป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับวงการฮอลลีวูด และมองว่าเป็นการดัดแปลงตีความใหม่จากนิทานต้นฉบับได้อย่างน่าสนใจ เพราะในฉบับนิยายก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามีสีผิวแบบใด ระบุเพียงแค่ว่าผิวใสละเอียดราวกับกลีบกุหลาบ ดวงตาเป็นสีฟ้าราวกับห้วงทะเลลึก จนเมื่อมีการปล่อยคลิปทีเซอร์แรกของหนังในงาน ดี ยี่สิบสาม Expo เมื่อปี สองพัน ยี่สิบสอง ที่แม้ว่า Halle จะโชว์ขับร้องเพลง Part of Your World ได้อย่างทรงพลังประทับใจคนในงาน แต่ตัวคลิปกลับโดนกด dislike บน YouTube ไปมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง และยังมีการพูดถึงกระแสนี้อย่างรุนแรงใน Hashtag Not My Ariel ในขณะที่อีกหลายส่วนก็มองว่านี่คือการคัดเลือกนักแสดงโดยไม่สนใจสีผิว หรือ Color Blind Casting ที่ทำลายภาพจำของคนส่วนใหญ่ที่มีต่อ Ariel ผิวขาว ผมแดงเหมือนในแอนิเมชันที่คนทั้งโลกหลงรักมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี และเมื่อ Disney ดำเนินนโยบายนี้กับหนังหลาย ๆ เรื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ทำให้บริษัทถูกวิจารณ์ว่านี่เป็นการ woke หรือตาสว่าง ด้วยการเพิ่มความหลากหลายทั้งทางเพศ สัญชาติ เพราะต้องการสนับสนุนประเด็นด้านความเหลื่อมล้ำ ความเท่าเทียมทางเพศ และเชื้อชาติ หรือเป็นเพียงการตาสว่างเพื่อต้องการเข้าไปอยู่ในเทรนด์ปัจจุบัน ตามแนวคิดของคนในสังคมยุคใหม่ ที่มองความหลากหลายเป็นเรื่องปกติ มีมาตรฐานความงามที่ต่างจากคนยุคเก่า ไม่ได้มองภาพลักษณ์ภายนอกเป็นหลัก เพียงเพื่อต้องการจะโกยกำไร โดยไม่สนใจถึงคุณภาพของหนัง และความเหมาะสมของคาแรคเตอร์กับนักแสดงกันแน่ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว The Little Mermaid ในรูปแบบหนัง Live Action ปี สองพันยี่สิบสาม จะกุมหัวใจแฟนคลับจนสามารถมองข้ามต้นฉบับไปได้หมดจดหรือไม่ คงต้องเป็นหน้าที่ของคนดูที่ต้องตัดสินผลงานด้วยตาของตัวเอง
I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see 'em dance.
สุดท้ายนี้ถ้าอยากให้แบร์ไต่บัสอินไซต์เจาะลึกเรื่องราวบุคคลในวงการบันเทิงท่านใด คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบไต๋บัซไว้ด้วยนะครับ